ถอยจากจิตอีกลูกถอยจากจิตอีก ถอยจากตัวถอยอีกมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างว่างล้างไปพร้อมกับการเปิดกว้างไปนี่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัณหามันจะออฟไซด์นะมันจะเข้าไปกระทบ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 ลูกต้องถอยอีก ถอยจากจิตอีกถอยจากไม่ไม่ไม่อีกถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีกมันจะได้นอกเหนือจิตเป็น เบื้องหลังจิตคือไม่ใช่จิต ก็เปิดให้มันเต็มที่ไว้เหมือนกันมันจะได้ดับล้างกันไป จิตเอาไว้ใช้เฉพาะเวลาทำงานอุปโลกใช้ลูก แต่เวลาโปรดจริงๆอ่ะใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตถอยมันสุดๆไว้ ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่ง ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย